ตอนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลครับฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้หลังเกมเจอร์เก้น คล็อปป์ยกนิ้วให้เลยนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มดีสุดในหลายนัดในช่วงที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ครับเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือ number one ของลิเวอร์พูลครับออกอาการดีใจและยอมรับว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในรอบหลายเกม ลิเวอร์พูลต้องบอกว่าบุกไปชนะเวสต์แฮมเนี่ย2-1ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนนแล้วนะครับตามหลังอันดับ 5 อยู่แค่คะแนนเดียวแถมลงสนามน้อยกว่า 1 เกมนะครับ หลังจบเกมเจอร์เก้น คล็อปป์ก็บอกว่าผมรักครึ่งแรกนะพวกเราเล่นได้ดีจริงๆคุมเกมได้และจากนั้นก็ตุ้มตามหลัง0-1แต่พวกเราก็ยังคงเล่นแบบเดิมต่อไปทำประตูที่น่าเหลือเชื่อเล่นกันต่อไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจากนั้นก็ทำประตูในครึ่งหลัง พวกเราต้องการลูกตั้งเตะแต่ผมมีความสุขมากกว่าสิ่งนั้นเมื่อวันอังคารเจอมาติฟได้โหม่ง5ครั้งและส่งบอลชนรั้วหมดแต่วันนี้เสียบตาข่ายผมพอใจกับเจอมาติฟมากๆที่วันนี้เขาแสดงตัวออกมาแม้ว่าฤดูกาลนี้จะไม่ใช่ปีของเขาก็ตาม บางทีลูกทีมอาจจะเจอจังหวะการเล่นของตัวเองอีกครั้งและผมชอบฟุตบอลที่เราเล่นครึ่งแรกเป็นเกมที่ดีที่สุดที่พวกเราเล่นในช่วงที่ผ่านมามันชัดเจนมันคือสิ่งที่พวกเราเนี่ยเคยเป็นฟุตบอลและเคยเล่นมาก่อน มีหลายเกมในฤดูกาลนี้ที่พวกเราแสดงผลงานในแบบที่คนอื่นไม่รู้ว่าเป็นพวกเราแต่วันนี้พวกเราแสดงเห็นว่ามันยังคงอยู่ในตัวเราและผมพอใจกับสิ่งเหล่านั้นโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับ ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วลิเวอร์พูลนะครับดีวันดีคืนไปเลยโอ้โหยิ้มบานเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้ครับ กลับมาได้ในเกมเมื่อคืนนี้อาถรรพ์ชุดขาวเมื่อคืนนี้ชนะนะต้องบอกงี้ก่อนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้ครับกำลังขยับขึ้นมาได้เรื่อยๆครับ